สวัสดีค่ะสวัสดีน้องจ้ะตอนนี้เราก็ มาผจญภัยกันอีกแล้ว มากัน ห้าลาย <laughs> ไป
เพราะมันมีไอ้ทางนะมันต้องมีไอ้ไฟเนี่ย
เดินลง
เดินเนี่ย
ระวังระวัง มีเห็ดให้เก็บไหม <laughs> มีเห็ดก็เก็บเห็ด
ไปไปไปเขา
ลื่นลื่นลื่นเด้อ
นี่นะ
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมากินข้าว
ประเทศไทย ประเทศไทยก็ไม่ได้ลำบากปานนี้
ไปไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ไปไม่ได้หรอก มันต้องเลาะฝั่งนู้นแน่
มันเป็นเหวเหรอ
มันต้องเลาะไปนู่น
มาก็ไปทางนี้
นู่นน่ะตีนเขา
มา
มันต้องเลาะฝั่งนู้นน่ะตีนเขาฝั่งนู้นน่ะนี่ก็พอจนเก็บ
ตรงนั้นเป็นอะไรเป็นน้ำเหรอ
เป็นน้ำข้างหน้า
เหว
ไปเปลี่ยนแผน โอเคจ้ะนี่เจอแล้วแครอทกลุ่มหนึ่งเท่า เท่าก็บ่เอาเพราะมีออเดอร์อยู่จ้ะ เท่าอันนี้ได้อยู่ สองดอกหน่อยจ้ะ ได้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  เห็ดก็เก็บแครอทก็เก็บ เห็ดแครอทด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราทายก็ได้ เจอ ฮะ เนี่ยเจอแล้วจ้ะเห็ดมันปูบ่ได้เอามีดมาพร้อมจ้ะมื้อนี้มาเก็บผลไม้ เก็บผลไม้แต่ว่าสิเก็บไปนั่นจ้ะ แต่ว่าเถาอยู่ โอ้ยดึงอันนี้ใส่เห็ด จ้ะ ไป เขาสวยๆเขาแซ่ละ นี่แต่ดอกนึง เก็บเก็บเก็บ ไปดอกนึง กำลังออกตะปุติปิ อ่ะ ดอกนึง เห็ดคือกันเห็ดปลานี่ออกที่สี่จ้ะ มีอีกบ่อ เดินเขากัน เบิ่งนะคะพี่น้อง สภาพ โอ้ my god หินจะหิน เดินต้องระมัดระวังอย่าง สุดขีดจ้ะ เห็นไหม มันจะเหวทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูค่ะลูกทิพย์ตะไบเป็นก้อนเลย ที่สิจับให้เบิ่งเนาะ เป็นพวงเลยจ้ะ นี่ สวยกินได้ขายได้ อืม ลูกใหญ่ๆหวานด้วยค่ะ คนชอบกับ เป็นก้อน เจอแล้วเห็ดปวกจ้า นี่เห็ดปวก นี่ค่ะหัวมันจะเป็น เป็นเหมือนมีป่องแปงเสียจ้ะ เอาไปต้มยำแซ่บอีหลี อุ้ยลื่นลื่นลื่น เจอจ้า แกะก็กิน ไปได้อย่างหนึ่งก็ต้องเอาอย่างหนึ่งจ้ะ เอามาเสียเวลาแล้ว อืมเข้าไปแล้ว แกะกินได้เนี่ยค่ะเป็นมาหัว การแกะทำลาย แกะเร็วกว่าคนอีก เปิดเฟรมเปิดเฟรมพี่น้องบ้าน้องตีตกเฟรม ขอโทษขออภัยจ้ะ อกบ่ไปน้ำกล่องเอ้ยเออแมน ลื่น ทำอย่างการ เห็ดเหรอ เอา ไหนล่ะเพิ่น เพิ่นอยู่ไสกัน เจอเห็ดแครอทอีกแล้วจ้า นี่เมืองนอนบ่ เก็บไปก่อน ดอกนึง เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ มันเท่าบ่ ไป เจออีกแล้ว แครอทอีกแล้วจ้า <laughs> ตะลิโตนเห็ดพึ่งหวานตีค่ะเอ้ยเห็ดอันพึ่งคาได้โดน <laughs> อยากมาไปโอ้ย เอาไปก่อนเอาไปก่อน นี่ เดี๋ยวไป ฮะ จ้ะ โอเคมีแอปเปิลอยู่บ่ แกไม่เห็นมั้ง ดอกเล็กๆเนี่ยพี่พร เก็บ เจอแล้ว เจอมันแกะกินด้วย
เพื่อมีเพื่อนง่ายแก้แก้ท่านทำไม
อืม
หา
เนี่ยมันมีทางเดินขึ้นบนอยู่อะ
โดนแกะกินแต่นะกินแต่หัว กินแต่ขาไหมล่ะ
เนี่ยพี่หวานเนี่ยทาง
เจอลูกสาวแล้วดอกนึง ตะปุติปิเลยเนี่ย
โอ้เห็ดเอ้ยมัน เห็ดน้ำตาล
นี่ พึ่งขาลาย สวยจ้ะ ไป
ตาย
เจออีกแล้ว ลูกพี่ลูกพี่
เราอ้อมเขากันเมื่อกี้ รอดตายแล้วกินไข่กู
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่มันลงไปวะ
แครอท
เนี่ย อืม นี่อยู่นี่ เนาะ นี่นะหัวโค้งนี่นะ อืม
เขาเป็นระดับภาคกลางไง
จ้าตอนนี้เราก็ อยู่บนเขาเก็บบลูเบอรี่กัน แต่ว่า
ลงบนดีๆกัน
มีหนึ่งคน
เอาแมว
หนึ่งคนใจสั่นไปต่อบ่ได้นู่นนะคะ <laughs> พี่แล้วบ่สบาย
ยังจะพี่
เลยพามันพักจ้ะ ระวังเด้อคนอยู่ริมๆอ่ะ เจอเลี้ยวเพอเวอร์ใหญ่
อุ้ยเห็ดเห็ดพึ่งจี
เนี่ยนั่นแหละ
เนี่ยเห็ดพึ่งจี
เดี๋ยวหนูมาเก็บ
จะใส่หรือวะบลอเลย
อยากเอาเหรอนี่ เห็ดพึ่งหวานออกแล้ว ว้าวสวย เห็ดพึ่งหวานดอกแรกของปี อุ้ย อุ้ย
เอาบนลึกๆ